ไปพร้อมกินแล้วค่ะทุกคนไปกินข้าวกันยังไงวันนี้กับข้าวของเรา อร่อย คนนี้นะคะ คนทำ
นี่
<laughs> ขอบคุณนะคะ
กินเป็นไหม ไปเขาวันสองสามห้วย
ปะ เราจะให้อาหารนกก็คือกล้วยนะคะทุกคน ป้าบอกว่าเนี่ยเขาก็จะมากินตามมูนี้ เราจะเอากล้วยให้เขากิน ต้องแก่ไหม
ห้วยไปหาไว้ไหน ลูกว่าห่างไกลนะ มันพักมาก
<laughs> ไม่รู้ว่าเขาจะมาไหม
กวางต้มกล้วยดังหุ่นหนึ่งไปมากินหุ่น
ไหน นี่เหรอ
กลางในนี่เขามาที่มาบ้านนั่นนะวะ
ไป
หันตัวเรายืนหกเองนะ
เออ นั่นไงเริ่มมาแล้วนั่น ป้ามันมาจริงด้วย เออ
เพื่ออ่อยเอาก็อ่อยกำเหลียวก็เขาตีอะไรมากิน
นั่นไงมาแล้วเยอะแยะเลย เอ้ยมาเลยมาเลยท่าน อุ้ยดีมากเลย ให้อาหารนก
น้องเขาต้องติดตามน้ำทัก เขา
และแล้วก็เราให้อาหารนกเสร็จแล้วนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าเขาจะ มาเวลาไหน ไอเราก็กินไปแล้วลูกนึง กล้วยหนึ่งหวี หมดแล้วค่ะหมดไปกับนกแล้วค่ะ และแล้วก็พร้อมทำอาหารต่อนะคะยอดฟักทองของเราอ่อนมากๆและเราก็จะใส่ แกงยอดฟักทอง ใส่ไวแมงลัก แล้วก็ใส่มะเขือพวง โอ้โหทุกคนอร่อย อร่อยแน่ๆเลยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาเยอะเลย จริงทุกคนเขามาแล้วว่า อุ้ยมาเยอะจริงมาเยอะเลย ดูนะคะทุกคน เขากำลังมาเยอะเลยกินกันเลย โอ้ยนกพิราบนี่ว่า นี่เขากำลังมาหากินกล้วยที่เราให้ไปเมื่อกี้นะคะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงอันนกตัวนี้ก็มี นี่น่ารัก โอ้โหมากินกันเยอะเลย ป้าบอกว่าตอนเช้าเนี่ยมารอกินทุกวันนะคะทุกคน เนี่ยมากันเยอะแยะเลยอะ่ะ เฮ้ย ความจริงเป็นนก นกพิราบเยอะ แต่ก็อยากบอกป้าว่า ไม่อยากให้อาหารนกพิราบนะคะทุกคน ถ้าให้แล้วเขามาเยอะมากจริงๆ เพราะว่า เราเองตอนตรงที่เราขายของอยู่นะคะทุกคน คือเขามาเยอะมากๆ เดี๋ยวแล้วก็เขาก็จะไม่กลัวคนเลย เขาก็จะเดินไปเดินมา เหมือนเพื่อนกันอย่างนี้เลยนะคะทุกคน อันนี้ก็เริ่มมาเยอะแล้วจริงๆ เดี๋ยวเราจะบอกป้านะคะ แต่ว่าป้าอาจจะไม่รู้เพราะว่านกพิราบเนี่ยอาจจะมีเชื้อโรคเยอะนะคะ แต่เขาก็มารอเยอะ เพราะว่าถ้าเราให้อาหารเขาครั้งนึงเงี้ย เขาก็จะมารอตลอดเลยนะคะทุกคน อีกหน่อยเขาก็จะเข้าไปถึงในบ้านเลยอย่างเงี้ยค่ะทุกคน อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ ไปตัดมะเขือพวง ป้าเอากรรไกรมาให้เหรอ กรรไกรอยู่ไหน นี่ เป็นไงล่ะ เราตัดมะเขือพวงได้สวย
คือนั่นก็เก็บมือป้าแน่
แล้วก็ได้มะเขือด้วย อ่ะ อันนั้นได้แล้ว เอาอันนี้ต่อ
มันคือไม่เอาตัวไหนนะไม่ใช่
ใช่ เอาต้นนั้นสองลูก
ข้างหลังก็
แล้วก็ไปเอาต้นนู้นอีกลูกนึง
เบิ้นมาเอาไว้ตอนนั้นเขามีคัดก็คัดกินกันที
หมดแล้วมั้ง พอแล้ว หมด
อันนั้นคือ
โอ้พอแล้วมันหมดแล้วอ่ะทุกคน ไปแล้วแล้วก็ อุ้ยมีต้นถั่วแปบด้วยนะ แล้วเราก็นี่ไงต้นมะเขือ นี่เป็นมะเขือหื่นนะคะทุกคน แล้วแล้วก็ จะไปทำเมนูอะไรก็ยังไม่รู้ ได้แล้ว หมดแล้วต้น ได้มาแล้วมะเขือ ได้มะเขือพวง แล้วก็ได้มะเขือหื่น อยากได้อีก มะละกอ อยากได้มะละกอ ทำยังไงปะถึงเวลา ถึงเวลาปั่นจักรยานอีกแล้ว อีกแล้วค่ะ แล้วเราก็ ปั่นอยู่ในหมู่บ้าน ในหมู่บ้าน <laughs> ที่ป้าอยู่นะคะทุกคน ที่แม่ริม บรรยากาศดีมาก ทุกคนดูสิ ดีไหม โคตรดี ปั่นให้ได้หนึ่งรอบ โอ้โห มีแมงแมลงเยอะ ไปไป สบายมากเลย เอ้ยทำไมเขาวิ่งไวจังเลยอะ เอ้ยดีนะเนี่ย ถ้าเราอยู่ที่นี่นะ เราก็จะได้ปั่นจักรยานแบบนี้เอา แต่ว่าเราไม่ต้องไปวิ่งเงี้ยทุกคน อ๋อเหรอคะจอน อืม พระอาทิตย์ตกดินแล้ว เราก็หมุนไปทางนี้ แล้วเราก็ไป หน้าบ้านของป้าเลย มีน้องวัวด้วย น้องวัวคุยกับเราเหรอ บรรยากาศดีเวอร์ หน้าตรงนี้นะคะทุกคน โอ้โหว่านไข่ใหญ่จัง ดีจังเลย ปั่นจักรยานอีกแล้ว ยามเย็น แต่จักรยานของป้าก็โคตรเท่เลยนะคะทุกคน มันร้องตลอดไอ้ ไปอย่าไล่ฉันนะ น้องวัวอยู่ข้างหลัง อ้าว อันนี้ก็คือ ไก่ผัดเครื่องต้มยำนะคะทุกคน ฝีมือป้าล้วนๆนะคะทุกคนน่ากินมาก เดี๋ยวเราไปทาน อยากให้ทุกคนได้เห็นกล้วยของว่านป้านะคะทุกคน โอ้โห คือสวยมาก สวยแล้วก็ อันนี้ขนาดโตยังไม่ถึงไม่ได้ที่นะคะทุกคนต้องเอาไม้มาค้ำต้นแล้วนะคะ ไม่อย่างนั้นต้นมันก็จะหักลงมาเลยเนี่ย ทุกคนดู โอ้โห ใหญ่มากกล้วยน้ำว้านะคะ มันก็ไม่ได้มีแค่ อันเดียวนะคะทุกคน นี่เยอะเลย มีหลายเครือมากๆทุกคน อันนี้เริ่มโตแล้ว โต อันนี้โตแล้ว แต่ต้นมันไม่ค่อยสูงนะคะ ทุกคนจะประมาณนี้ มาทางนี้ก็เจออีกแล้ว ใหญ่มาก แล้วนี่ก็จิ๋วที่สุด ในบรรดากล้วย มองไปทางนู้นใหญ่ แต่อันนี้จิ๋ว นี่ก็ นี่ก็คือใหญ่ที่สุดละ ทุกคน ไม่รู้ว่าจะเหลือให้เรากินไหม หรือว่าจะมีคนมาขโมย ส่วนมากแล้วป้าบอกว่าถ้าป้าไปทำงานแล้ว ชอบมีคนมาขโมยนะคะ อันเนี้ยใหญ่ที่สุดตอนปีใหม่อะเรามาตัดแล้วเครือนึงนะคะ ทุกคนตอนนั้นเราได้ไปแปดหวีถึงเก้าหวีนะคะ แล้วตอนนี้รู้ทุกคนคือใหญ่มาก ไปพร้อมกินแล้วค่ะทุกคนไปกินข้าวกันยังไงวันนี้กับข้าวของเรา อร่อย คนนี้นะคะ คนทำ
นี่
<laughs> ขอบคุณนะคะ
กินเป็นไหม